ในข้อ 33 นะครับนะเดี๋ยวครูทำ2วิธีให้ดูนะครับอ่ะ เขาบอกว่ารูปหลายเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า ก็แปลว่า มุมภายในทุกมุมโตเท่ากันหมด แล้วก็ด้านทุกด้านยาวเท่ากันหมดนะเขาบอกความยาวด้านแต่ละด้านมาว่าเป็น20เซนนะครับ ความยาวด้าน ตรงนี้20เซน นะอันนี้20เซน20เซนก็ว่าไป นะก็บอกว่ามุมภายในแต่ละมุมเป็น150องศา มุมภายในแต่ละมุมนะครับ150องศา เราไม่รู้ว่ามันกี่เหลี่ยมไหมครับเราก็เลยยังเขียนให้มันจบไม่ได้เราก็เลยละไว้ก่อนแค่นี้ นะครับจริงๆก็คือรูปมันก็ยังไปของมันต่อ ก็ ราวๆนี้นะ ราวนี้นะลูก อ่ะ เราเปรี้ยวไว้ใช้กับวิธีที่2ด้วยอ่ะมาดูครับ วิธีที่1ครับ ปัญหาคือเราไม่รู้ว่าเป็นรูปกี่เหลี่ยมนะ เราก็เลยสมมุติครับสมมุติว่าเป็นรูป n เหลี่ยม สมมุติให้รูปนี้เป็นรูป n เหลี่ยม ข้อมูลที่เขาบอกมาคือขนาดของมุมภายในแต่ละมุมเป็น150นะครับ ขนาดของมุมภายในแต่ละมุมเป็น150ตัวนี้ ขนาดของมุมภายในรูป n เหลี่ยมนะครับ รูป n เหลี่ยมมุมเท่า ขนาดมุมภายในแต่ละมุม ของ รูป n เหลี่ยมมุมเท่า ตามสูตรแล้วมันใช้ n ลบ2คูณ180แล้วหารด้วย n ไอตอน n ลบ2คูณ180เนี่ยคือผลรวมมุมภายในทุกมุมเอามารวมกัน นะ เราหารด้วย n คือหารด้วยจำนวนมุมเพื่อจะได้แบ่งให้มันเท่าๆกัน ในเวลานี้ครับตรงนี้แหละที่เท่ากับ150ครับ เนี่ย ตอนนี้ เท่ากับ150องศาตามที่โจทย์ให้มาครับ งั้นเด็กๆก็เอาตรงนี้มาแก้ค่า n นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะ n ลบ2คูณ180ส่วน n เท่ากับ150ย้าย n ที่เป็นตัวหารย้ายขึ้นไปเป็นตัวคูณ n ลบ2คูณ180เท่ากับ150คูณด้วย n คูณแจกแจง คูณแจกแจง180คูณ n ก็ 180n 180คูณลบ2ก็ลบ360ฝั่งนี้150คูณ n ก็ 150n ตัวแปรย้ายมาฝั่งนี้ครับ 150n ย้ายข้ามมาก็เป็นลบ 150n ลบ360ย้ายข้ามฝั่งไปก็เป็น360นะครับ อันนี้ก็จะได้ 30n เท่ากับ360เพราะฉะนั้น n เดียว ก็360หารด้วย30งั้นก็จะได้ n เท่ากับ12ครับ n ที่เราตั้งไว้ก็คือจำนวนเหลี่ยม นึกออกไหมครับ นะ ตกลงเป็นรูป12เหลี่ยมมันก็ต้องมี12ด้านนั่นเอง โอเคนะ เพราะฉะนั้น รูปนี้ เป็นรูป n เหลี่ยม ก็คือ12เหลี่ยม12เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าด้วยข้อนี้ เพราะฉะนั้นการที่เป็น12เหลี่ยมก็จะมี12ด้าน ครับ โจทย์บอกว่า ให้เราหาความยาวรอบรูปครับ แต่ละด้านเนี่ย ยาว20เซนติเมตร แต่ละด้านยาว20เซนติเมตร เพราะฉะนั้นความยาวรอบรูป12ด้านครับมีอยู่12ด้านแต่ละด้านยาว20เซนงั้นความยาวรอบรูปคิดยังไงครับ ตอบ มี12ด้านแต่ละด้านยาว20เซนงั้นความยาวรอบรูปคิดยังไง ครับ อ่ะ240เซนติเมตรนะ ข้อนี้จบ ตรงนี้